ลำโพงแบรนด์ PLATINUM-X เนี่ยมันพังง่าย เฮ้ย มันจริงเหรอทุกคน ตามเถ้าแก่มา เห็นมีคนพูดเรื่องนี้เยอะเลยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปในช่องเถ้าแก่เนี่ยบอกว่าลำโพงแบรนด์ของ PLATINUM-X เนี่ย ถ้าเทียบกับในราคาที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมันพังง่าย เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันทุกคน ถ้าดูคลิปนี้จบเพื่อนจะได้ความรู้ลองเอาไปปรับใช้กับเครื่องเสียงของตัวเองดูนะ หรือตู้บลูทูธของตัวเองดู อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจสเปคของดอกลำโพงมันก่อน อย่างดอกลำโพงตัวนี้เป็นดอกขนาดปาก 8 นิ้วนะครับไว้38 แม่เหล็กหนา 20 มิล กินกำลังวัตต์ 150 วัตต์ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 30 เฮิรตซ์ถึง 2,000 เฮิรตซ์เมื่อเราต่อลำโพงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรอเข้าตู้กันเลยต่อขั้วบวกขั้วลบ
อย่าลืม
mark ไว้ให้ดีๆนะครับ ช่วงนี้ตู้ยังไม่มาก็นอนรอตู้ไปก่อนครับทุกคนสบายแม่เอ้าเฮ้ยตู้มาแล้วว่าทุกคนแล้วนอนอยู่ทำไมก็รีบทำต่อสิทุกคนโอ้โหรออยู่ได้เอามาแล้วตู้มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวก็รีบมาแกะกันดูเลยนะครับสั่งเร็วมาเร็วแท้ตู้นี่นะครับ ถ้าเราอยากจะให้รู้ว่าเสียงดีไม่ดีดูครับโอ้โหทุกคนแต่ขอโทษในตู้ใบนี้ขนส่งทำพิษแล้ว มุมตู้แตกทุกคนเศร้าเลยแต่ไม่เป็นไรเราพวกเราเป็นงาน DIY เป็นงานช่างเดี๋ยวซ่อมกันเองแล้วกัน มาทำการขันไอ้นี่เข้าเลยขันดอกให้เรียบร้อยนะ test ดูอู้ปุ้งปุ้งปุ้งโอเคเคลียร์ ต่อจากนั้นต่อสายลำโพงเลยนี่เป็นลักษณะต่อแบบ 2.1 นะทุกคน เสียงกลางแหลม Channel Front ซ้ายขวา เสียงเบสเรานะครับทำการรวมเป็น Channel 3 กับ 4 เป็นวงจร bridge หลังจากนั้นมาทำการจูน amp เลยนะครับ จุดสำคัญในการจูน amp นะครับก็คือเราจะตั้งเป็นที่ low pass filter นะครับเพราะเราจะไปต่อที่ดอกลำโพง sub ของเรา ปรับความถี่นะครับตั้งแต่ 40 ถึง 150 เฮิรตซ์เอาที่เหมาะสมกับดอกลำโพงที่เถ้าแก่บอกไว้ก็คือดอกลำโพงเราตอบสนองความถี่ที่ 30 ถึง 2,000 เฮิรตซ์นั่นหมายความว่าเราจะต้องตัดความถี่ให้เหมาะสมนะครับ ถ้าเราตัดความถี่ไม่เหมาะสมนี่คือสาเหตุที่ทำให้ดอกลำโพงเราเคกและไว้เบียดดอกพังทุกคน ต่อมาครับลำโพงเสียงกลางแหลม เราจะใส่ที่ชุด front ด้วย channel ซ้ายและ channel ขวา เราจะตั้งเป็น full นะครับ แล้วปล่อยหน้าที่ให้เจ้าตัว network หรือตัว passive ตัวนั้น network แยกเสียงซ้ายขวาทำหน้าที่นะครับตัดจูนความถี่ในตัวมันเอง เสียงกลางไปออกลำโพงเสียงกลาง เสียงแหลมออกลำโพงเสียงแหลม และจุดสำคัญเลยคือ ปรับแต่งเลเวลที่ amp ให้เหมาะสมด้วยนะครับ ตามที่เราต้องการความดังให้เหมาะสมกับดอกเบส เมื่อเราต่อลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วจะรออะไรครับ เราไปฟังผลงานกันเลย จุดสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ดอกลำโพงเราไม่พังก็คือเราควบคุมมันได้และเราเข้าใจความถี่และเราเล่นมันเป็นนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูเถ้าแก่แล้วรู้สึกมีความสุขสนุกไปกับเถ้าแก่นะครับอยากได้ลำโพงดีๆอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้เอาไว้เล่นในช่วงสงกรานต์นะครับเถ้าแก่จะทิ้งพิกัดเอาไว้ในคลิปวิดีโอนี้ลองเข้าไปกดดูเลยนะครับบ๊ายบายทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการเล่นลำโพง PLATINUM-X ตัวนี้นะครับเหมือนเถ้าแก่นะครับ8นิ้ว จัดเลยครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นส่วนลดอยู่รีบเลย ขอแบ่งปันความรู้ในคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ดอกลำโพงเพื่อนๆก็จะได้ไม่พัง